วันนี้จะพามาปลูกพืชสมุนไพรเพื่อนๆ พอดีมีกระถางว่างอยู่สองกระถางเนาะ ก็เลยว่าจะปลูกสมุนไพรเอาไว้เนาะ สมุนไพรอย่างดีเพื่อนๆ นี่พรวนดินก่อนนะ เดี๋ยวเอาปุ๋ยหมักใส่หน่อย ปุ๋ยหมักแห้งซะเหลือเกิน พรวนก่อน แห้งแล้งมากเลยเพื่อนๆ ฝนไม่ตกค่ะ ที่อื่นตกอยู่แต่บ้านเราไม่ตกนะคะ มีแต่ลม แล้วก็หนาวด้วย หนาวช่วงเช้าๆ ดูสมุนไพรหน่อย เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ ดินแห้งเกินไป ปลูกสมุนไพรเอาไว้ใกล้ตัว นี่ <laughs> ได้มาสองต้น ต้นน้อยๆต้นหนึ่ง นี่ แต่ว่าเขาขยายเร็วนะเพื่อนๆ ว่านหางจระเข้เพื่อนๆ นี่เห็นไหมเขาจะออกอย่างนี้แหละ ลูกเขาจะออกอย่างนี้แหละ ขยายได้เร็ว มันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ นิ้วบวม นิ้วบวม สงสัยตอนไปจับปลา นี่บวมเป่งเลย เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ นิ้วเราน่ะ ที่นี่ใช้สมุนไพรพวกนี้อ่ะจะหาย เพราะว่าตอนมีครั้งหนึ่งเนาะช่วงดำนาน่ะ จมูกเป็นสิวอักเสบแบบอย่างอักเสบอย่างแรงเลย ทายาก็ไม่หาย ทำยังไงยังไงก็ไม่หายก็เลยไปขอสมุนไพรที่บ้านอามาเนาะ เนี่ยแหละ ตัวนี้แหละ เอามาทาหายเฉยเลยเพื่อนๆก็เลยโอ้โหทึ่งมาก ทึ่งในสรรพคุณของเขามากเลย ก็เลยไปเอามาปลูกเนาะเพื่อนๆเนาะมีเอาไว้ติดบ้านเนาะ ช่วยในเรื่องสมานแผลเนาะรักษาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แผลสดเนี่ยพืชตัวนี้ดีมากค่ะ ว่านหางจระเข้เนี่ย วิตามินก็เยอะ วิตามินแร่ธาตุก็เยอะ จะมีวิตามินอ e ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องความงามด้วยนะบำรุงผิวพรรณเนาะเพื่อนๆ ปักลงไปเลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกไม่ยากหรอก นี่ ปักอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ต้นกิ้วนี่ <laughs> เดี๋ยวเขาก็โตค่ะ ต้นเล็กมากเลยอ่ะ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส สารอาหารก็เยอะ วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน B12 เนาะ เยอะมากค่ะ แต่คนที่แพ้ก็มีนะคะ ใช้สมุนไพรต้องศึกษา แต่ว่าเราเห็นผลแล้ว เราเอามาทาสิวที่จมูกหายเลย หายอักเสบเลย ดีมากๆเลย ชอบเขามากเลย เขาจะฝานเอาเนื้อข้างในมาทาเนาะ เป็นเหมือนเจลเนาะ ได้แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ สมุนไพร ปลูกเอาไว้สวยนะคะเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ มาบอกประโยชน์ของเขา แล้วก็ปลูกด้วย คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ